สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมา พักที่จังหวัดตากนะครับ ก็ ไม่พ้นที่จะรีวิวที่พักให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูปิงวัลเล่นะครับ ก็ ภูปิงวัลเล่เออภูปิงวัลเล่ ห้องที่ผมได้พักนะครับ เป็นห้องเบอร์สามนะครับ เป็น เป็นเหมือนบังกะโลทั้งหลังเลยนะ อ่ะไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในห้องอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศด้านหน้าห้องพักก่อน ซึ่งห้องพักลักษณะแบบนี้ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สามห้องนี้นะฮะหนึ่ง สอง สามนะ แล้วก็ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ย มันจะหลังใหญ่กว่าที่ผมอยู่นะ แต่ว่าเขาแบ่งครึ่งเพื่อที่จะแบ่งให้มันเป็นสองห้องนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันครับว่ามีอะไรบ้าง ปึ๊บ ก็ เปิดประตูเข้ามานะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ เจอกับ ราวตากผ้าแล้วก็เหมือนจะเป็นตู้อะไรสักอย่างหนึ่งเปิดดูหน่อยอ๋อตู้เก็บเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วข้างบนก็มีที่วางของด้วยนะ ตรงนี้ก็มีที่วางกระเป๋าครับ แล้วก็ถัดมาหน่อยก็จะเป็น โต๊ะแต่งหน้าพร้อมกระจกนะครับ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟพร้อมเลยนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นผนังสูงๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีรูปถ่าย รูปวาดนะครับ พร้อมกับโซฟาอยู่ตรงนี้นะ อ่า จะเป็นโซนเหมือนเป็นโซนที่แบบต้อนรับ นั่งเล่นได้อะไรได้นะ ถัดมานะครับ ก็จะมี โต๊ะที่หัวเตียงพร้อมโคมไฟ แล้วก็เตียงขนาด หกฟุตนะครับ สีขาวใช่ อ่าโทนห้องก็จะเป็นแนวสีเทาสีขาวนะ เหมือนทรงนอร์ดิกอ่ะบ้านนอร์ดิกหลังคาสูงๆอย่างเงี้ยนะ อ่ะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็น ชั้นวางของทีวีอยู่นี่แล้วก็ ตู้เย็นอยู่อย่างนี้นะครับอยู่ตำแหน่งนี้เนาะเฟอร์นิเจอร์จะเป็นไม้นะส่วนไฮไลท์เนี่ยอยู่หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ ไฮไลท์อยู่หน้าบ้านก็คือเปิดออกมาเราจะเจอกับลำธารเล็กๆนะ อ่าเจอลำธารเล็กๆซึ่ง มันจะเป็นบ่อยาวเลยนะพาดยาวไปถึงห้องแรกเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็โอ้ไหลยาวไปนู่นเลยนะ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น บ้านแฝดนะที่ว่าหนึ่งหลังจะมีสองห้องเนี่ย อ่าส่วนตรงนู้นจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นเดินเล่นนะครับ อันนี้เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟไปด้วยนะ อ่าเราสามารถไปซื้ออาหารแล้วก็มาให้หน้าบ้านเราได้เลยนะ อ่าอันนี้บรรยากาศให้ดูนะครับว่าหน้าห้องผมเป็นยังไงนะมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ อ่า ส่วนตัวดีนะเป็น private ดี อ่ายุงเยอะนิดนึงครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเราไปดูห้องน้ำกัน อ่ะเปิดประตูเข้ามาครับก็จะเจอกับอ่างล้างมือล้างหน้ากระจกตรงนี้นะชักโครกอยู่นี่ห้องน้ำสามารถที่จะ มีม่านนะครับก็ทำให้แยกโซนเปียกโซนแห้งได้นะครับนี่ที่ผมชอบนะมีที่วางของตรงนี้ วางพวกเครื่องใช้ต่างๆยาสระผมสบู่นะ อ่า น้ำร้อนน้ำอุ่นโอเคครับไม่ได้มีตู้ทำน้ำร้อนน้ำอุ่น อยู่ข้างในห้องน้ำนะเขาแยกส่วนแล้ว อืม อ่ะนี่แหละครับ ก็เป็นที่พัก ที่ผมมาพัก ที่จังหวัดตากนะครับอันนี้มาครั้งแรกนะชื่อว่าภูปิงวัลเล่อ่า ภูปิงวัลเล่ก็สนนราคาก็อยู่ราวๆ สองพัน กว่าบาท นะพันแปดบวกอีกสามสี่ร้อยประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย นะหลังเนี้ย ประมาณนี้นะฮะวันที่ผมมาพักก็คือวันที่สี่มกราคมสองห้า หกเก้าอ่าก็เป็นช่วง high season อยู่ พรุ่งนี้มันจะเป็นวันจันทร์แล้วไงก็อาจอาจจะราคาลดลงไปอีกนะ อ่ะก็รีวิวให้ชมกันครับอ่ะสวยไม่สวยดูครับ โอเคแล้วครับ bye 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 ครับสวัสดีครับ อ่ะแถมให้อีกหนึ่งคลิปครับ ต่อจากที่เรารีวิวห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่รับประทานอาหารนะฮะ โอ้โห private สุดๆครับ ที่รีสอร์ทมี โต๊ะกินข้าวให้อยู่หนึ่งตัวนะครับ คือมีหลายห้องก็จริงแต่ว่า ลูกค้าสามารถที่จะ รับประทานได้แค่ คนเดียวเท่านั้นนะฮะ นี่ครับเป็นโต๊ะกินข้าวติดริมน้ำนะฮะ โอ้ย ค่อนข้างที่จะ private สุดๆเลย แล้วตรงนี้ก็เดินลงแม่น้ำได้เลยนะครับเป็นแม่น้ำปิงนะครับแม่น้ำปิง น้ำอันนี้ไหลมาจาก เขื่อนภูมิพลเลยนะครับ เราเอาอาหารปลามาด้วยนะนี่ซื้อที่รีสอร์ทมา นี่ครับเดินลงไปก็ ให้อาหารปลาได้เลยครับตรงนี้น้ำลึกเหมือนกันนะ ดูแล้ววังเวงไงไม่รู้อะ ตอนเย็นเนี่ยน่าจะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวไงพรุ่งนี้เช้าอาจจะแวะมาดูนิดนึงตรงนี้น้ำไหลค่อนข้างเชี่ยวนะดูจากต้นไม้ดิ มันไหวติงปุ๊บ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 เห็นไหม อืมแต่แต่ชอบบรรยากาศในการรับประทานอาหารตอนเย็นเหลือเกินครับ มีให้ตั้งหนึ่งโต๊ะนะ อืม ก็ลองมาดูนะครับชื่อว่าภูปิง วัลเล่ครับ หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับที่จะได้รับประทานอาหารที่นี่นะฮะ อาหารเขาก็มีให้เราสั่งค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ อาหารเนี่ยอาจจะมีบวกไปอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็เข้าใจได้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ